สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้มี Panasonic ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว สี่พันหนึ่งร้อย ลูเมน แสงสวยเลยครับพี่น้องนี่นะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ หาแสง หนึ่งพัน ไอ้ สี่พันหนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ ตัวนี้ก็จอขนาด หก เมตร ใช้ได้สบายนะครับ สีสันสดใส โหลดอายุการใช้งานยังเหลืออีกเยอะครับผม ใช้งานได้ เครื่องสวย บอดี้ไม่แตก ตัวนี้ เป็นเครื่องที่เหมามาจากสำนักงานนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตามห้องประชุมนะครับ เครื่องค่อนข้างที่จะสวย สี่พันหนึ่งร้อย ลูเมน สีสันสดใสตามที่เห็นเลยครับ สี่พันห้าร้อย บาท รวมจัดส่งทุกพื้นที่นะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาได้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับพี่น้อง ราคานี้เลยนะ สี่พันห้าร้อย บาท ตัวนี้ผมมีทั้งหมด หก ตัว ใครสนใจโทรมาครับ